ผมเคยมีประสบการณ์ตรงนะครับ หลายคนนะครับ เวลาที่เราให้เงินไปแล้ว หรือมาขอความช่วยเหลือจากเรา ไม่เคยอิ่มครับ ขอแล้วขออีก ขอแล้วขออีก ขอจนรำคาญ พอขอมากจนเรารำคาญเราจะรู้สึกว่าคนประเภทนี้ไม่น่าคบ เพราะฉะนั้นฝากพวกเรานะครับ อย่าไปขอใคร หรืออย่าไปรบกวนใครจนเขารำคาญ เราต้องมีเว้นระยะ เว้นช่องว่าง เว้นความห่าง เราต้องให้เขามีความเป็นตัวตนของเขา ไม่ใช่ว่า อะไรก็มีแต่เราอยู่ในหัวสมองเขาเนี่ย มันจะทำให้ครอบครัวเขาทำให้คนรอบข้างเขาเริ่มจับพิรุธและเริ่มไม่พอใจในสิ่งที่เรากระทำ